ท่านประธานกินไปได้ไงวะบีม
ก็ยายเฟิร์นมันไม่มีสมองไงล่ะพี่เช็ค เดี๋ยวมันก็กระเด็นออกจากตำแหน่ง
หนูเวียนหัวป้าจุ๋มช่วยหนูด้วยป้าจุ๋ม
ขอผมพบท่านประธานหน่อยได้ไหมครับ
อยากเจอขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นแกก็กินไข่ปิ้งของแกให้หมด ไอ้เสิร์ชกินไข่ปิ้งให้หมด
ไข่ปิ้งไหมครับ ไข่ปิ้ง
ป้าจุ๋มคะ นี่มันอะไรกัน ซื้อหุ้นบริษัทน้องบีมเพื่ออะไรกันคะ
ไข่ปิ้งครับไข่
ท่านประธานช่วยซื้อบริษัทในเครือจะได้มีกำไรไงคะ เรือล่มในหนอง เงินทองจะไม่ไปไหนนะคะ ท่านประธาน
แต่ถ้าบริษัทน้องบีมไปไม่รอดจริงๆ เราก็ไม่ควรพยุงไว้นะคะ มันจะทำให้บริษัทใหญ่ไปไม่รอดด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้หนูไม่เห็นด้วยนะคะป้าจุ๋ม
แต่ก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะท่านประธาน เพราะป้าจุ๋มเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว
โดยไม่มีลายเซ็นหนูเนี่ยนะคะ
ค่ะท่านประธาน
ไข่ปิ้งไหมครับ ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งร้อนๆเลยครับ
ไอ้เสิร์ชแกคิดจะมาทำลายชีวิตฉันเหรอ
ไข่ปิ้งครับ ไข่ปิ้งครับ ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งร้อนๆไหมครับ
ได้เลยเพื่อน ฉันขายหุ้นได้มา15 ล้าน เดี๋ยวไปถอยพอชมาเลย แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะท่านประธาน ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยซื้อหุ้นบริษัทของบีม
ไม่ต้องมาขอบคุณฉันหรอก ขอบคุณแม่เธอนู่น เพราะฉันไม่ได้เป็นคนอนุมัติ
ค่ะ
ท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ
ป้าจุ๋มคะ หนูอยากกินไข่ปิ้งค่ะ
ท่านประธานคะ อาหารอย่างอื่นก็มีตั้งเยอะแยะ ทำไมต้องกินไข่ปิ้งด้วยล่ะคะ
หนูอยากกินไข่ปิ้งจริงๆค่ะป้าจุ๋ม
เฮ้ย
ไข่ปิ้งครับ
นั่นไงพี่เช็ค ลุงไข่ปิ้ง6 ฟอง
ได้ครับได้ครับ
ท่านประธานกินไปได้ไงวะบีมของแบบนี้
ก็ยายเฟิร์นมันไม่มีสมองไงล่ะพี่เช็คมันถึงเป็นท่านประธานได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็กระเด็นออกจากตำแหน่ง
นี่ท่านประธานให้มาซื้อเองเลยเหรอ
ยิ้มยิ้มอะไรอะลุง
เปล่าครับเดี๋ยวลุงแถมให้อีก2 ลูกนะครับ
ไม่จ่ายนะลุงถือว่าเป็นค่าเช่าที่ที่มาขายหน้าบริษัทผม
อ้าวนี่บริษัทหนูเหรอหนูเป็นประธานบริษัทนี้เหรอลูก
ทำไมถามทำไม
อ๋อเปล่าหรอกลุงแค่อยากรู้ ว่าใครจะเป็นเจ้าของบริษัท แค่นั้นเอง
นี่ลุงเป็นแค่พ่อค้าขายไข่ปิ้งอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นให้มากเดี๋ยวชีวิตจะไม่ยืนยาวนะจะบอกให้
ไปกันเถอะพี่เช็คเสียเวลา
ขอบคุณค่ะป้าจุ๋ม
ท่านประธานจะให้เด็กแกะให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะป้า
แล้วท่านประธานคิดยังไงคะถึงอยากกินไข่ปิ้ง อย่าบอกนะคะ ว่าลืมไปแล้วไอ้เสิร์ชมันทำอะไรกับท่านประธานไว้บ้าง
หนูไม่ลืมหรอกค่ะ
ก็ดีค่ะ แล้วเรื่องหุ้นของบริษัทตาเช็คไม่ทราบว่าท่านประธานพิจารณาว่ายังไงบ้างคะ
ไม่ว่ายังไงหรอกค่ะเพราะหนูไม่พิจารณา ตราบใดที่หนูยังนั่งเป็นประธานบริษัทอยู่จะไม่มีการอนุมัติค่ะ
นั่งเป็นประธานบริษัทแกคงจะนั่งบนเก้าอี้นี้ได้อีกไม่นานหรอก
โอ๊ย โอ๊ยป้าจุ๋มหนูเวียนหัวป้าจุ๋มช่วยหนูด้วยป้าจุ๋ม
ท่านประธานท่านประธานเป็นอะไรคะ
ช่วยหนูด้วยหนูเวียนหัว
ท่านประธาน
โอ๊ย ป้าจุ๋ม
ไอ้เสิร์ชดูสิว่าแกจะช่วยอะไรลูกสาวแกได้
ป้าจุ๋ม
ท่านประธานท่านประธาน
คุณแม่
ยายบีมตาเช็ค
มันไม่หายใจแล้วใช่ไหมคะคุณแม่
ยังหายใจอยู่แม่ผสมจางๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
คุณแม่เอามายัดปากเลยให้มันจบๆไป
ใครมาตาเช็คยายบีมไปดูสิ
ครับคุณแม่
พี่เช็ค
ลุงใครสั่งให้เข้ามาในนี้ออกไป
พอดีลุงเห็นว่าท่านประธานชอบกินไข่ปิ้งเลยเอาไข่มาให้เพิ่ม
โอ๊ยลุงไม่มีใครเขาอยากกินไข่ปิ้งของลุงหรอกนะออกไปเหม็นสาบ
เอ๊ะทำไมนานจัง นอนอยู่ตรงนี้แล้วกัน
ลุงออกไปก็ได้แต่ขอลุงพบกับท่านประธานแป๊บเดียวได้ไหมลูกแล้วเดี๋ยวลุงจะรีบออกไป
นี่ลุงจะออกไปดีๆหรือให้ผมโยนออกไป
ตาเช็คใครมาลูก ไอ้เสิร์ช
พี่จุ๋มขอผมพบท่านประธานหน่อยได้ไหมครับ
หน่อยพอหนูเฟิร์นได้ดีคิดจะมาเกาะลูกตัวเองกินเหรอไอ้เสิร์ช
พี่เช็คเขาเป็นพ่อลูกกัน
นั่นน่ะดิ
พี่จุ๋ม ขอผมพูดอะไรกับลูกหน่อยได้ไหม ผมไม่ได้เจอลูกมาเป็น10 ปีเลยนะครับนะพี่จุ๋มนะผมไหว้แล้วครับนะพี่จุ๋มนะ
อยากเจอขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ งั้นแกก็กินไข่ปิ้งของแกให้หมด
พี่จุ๋ม
ไอ้เสิร์ชกินไข่ปิ้งให้หมด
เอากินสิลุง
อ้าวลุงกินให้หมดนะเดี๋ยวไม่ได้เจอลูก
พ่อ
เฟิร์น
หยุดนะไอ้เสิร์ช อย่ามาแตะต้องเนื้อตัวท่านประธานนะ
เฟิร์น พ่อมีเรื่องจะคุยกับหนูลูก
อะไรเหรอคะ
เอามีเรื่องอะไรจะคุยก็พูดมาแล้วรีบไสหัวไป
หนูอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย ครอบครัวนี้เขาวางแผนทำร้ายหนูลูก
แกอย่ามาพูดอะไรพล่อยๆนะ
ถ้าไม่เชื่อพ่อมีหลักฐานนะลูก ลุงแค่อยากรู้ ว่าใครจะเป็นเจ้าของบริษัท แค่นั้นเอง
บอกเอาบุญให้นะลุงคุณแม่หนูเนี่ยแหละที่จะเป็นท่านประธานบริษัทคนใหม่
อ้าว แล้วท่านประธานคนเก่าไปไหนล่ะลูก
ไม่ไปไหนหรอก แต่มันกำลังจะไม่หายใจ
อยู่ๆก็หยุดหายใจ
<laughs>
อย่าบอกนะว่าแค่อยากได้ตำแหน่งถึงขนาดจะฆ่าจะแกล้งกัน อย่าเลยมันบาปนะลูก
นี่ลุงเป็นแค่พ่อค้าขายไข่ปิ้งอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นให้มากเดี๋ยวชีวิตจะไม่ยืนยาวนะจะบอกให้
ไปกันเถอะพี่เช็คจะเสียเวลา
เฟิร์น หนูกำลังตกอยู่ในอันตรายนะลูก พ่อจะช่วยหนูยังไงดีเนี่ย ตำรวจตำรวจ
ป้าจุ๋ม นี่พวกแกไปบอกมันทำไม
ก็ผมไม่รู้นี่ครับว่าเขาเป็นพ่อลูกกัน
หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจมา
หยุดนะครับมีหลักฐานทั้งหมดแล้ว
ปล่อยฉันตาเช็คยายบีมช่วยแม่ด้วยปล่อยฉัน
เฟิร์นเป็นไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ
ไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าลูก
ค่ะ
ไปลูกค่อยๆเดิน
ท่านประธานช่วยป้าด้วยท่านประธานป้าขอโทษ ปล่อยฉันท่านประธาน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้พบเจอให้กรรมตามติดทันที่เธอนั้นคิดแล้วขอให้ดิ่งลงเหว